สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีทุกคนเนาะ ตอนนี้นะครับพี่น้อง FC นะ ได้คดีกันทั่วหน้านะครับเนาะ ตอนนี้รู้สึกว่าเสร็จไปกี่ศพแล้วครับตอนนี้ เพราะอะไรครับ เล่นเป็นสาย เล่นเป็นกระบวนไงครับ มันมีหัวโจกพาเล่นอยู่ พวกริ้วล้อก็เล่นตามไงครับทีนี้ มันมีตัวเปิด แล้วก็ตามไงครับทีนี้ ตามแล้วก็พลาดสิครับพี่น้อง FC พลาดแหละครับ มานะครับ 750 ก็ยังไม่รอดเลยนี่นะ 750 ก็สะสมคดีไปเรื่อยๆ นะครับ ตอนนี้นะ เพราะความพลาดของมึงไง ใจอ้อย สวัสดีครับคุณคำพอง 750 ก็อะไรครับ สะสมคดีไปเรื่อยๆ นะ ตอนนี้นะ แล้วยังมีหนังหน้าออกมาพูดอะไรครับ ไม่เข้า ยกฟ้องแน่นอน ยกฟ้องแน่นอนนะฮะนะ เชื่อผมฮะ มันมีเคสตัวอย่างแล้วนะฮะนะ เหมือนกับคดีคุณหยดนะคะ แล้วจะไปคัดของอีหยดทีนี้ อ้าว พี่น้อง FC <laughs> มึงไปดูถูกอะไร มึงไปดูถูกทนาย ถ้ามึงเก่งจริง มึงก็ทำคดีเลยสิ ใช่ไหมล่ะ มึงก็ทำเลย ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมพี่น้อง FC มันเข้าข้อขนาดนั้น ไปหมิ่นประมาทเขา เอาเสียงเขามาเปิดและมาบรรยาย มันจะไม่ใช่เขาได้ยังไง มึงโง่ โง่ซ้ำโง่ซาก เอาเสียงเขามาเปิดทีนี้ แล้วเป็นใครล่ะ ศาลเขาจะเชื่อมึงหรือ ศาลเขาไม่ได้เชื่อมึง
สิบอกว่า ผมไม่รู้นะว่าคนในเสียงนี้เป็นใคร
มึงสิว่า มึงบ่จักว่าเสียงนี้เป็นใคร คือใคร ผมไม่รู้ครับ
มึงเอามาเปิดได้
มึงเอามาเปิดเฮ็ดหยัง เอ้า พี่น้อง FC มึงจะไปพูดแบบนี้เหรอ ผมไม่รู้ครับ ว่าเป็นเสียงใครครับ ผมเอามาเปิดเฉยๆ ครับ อ้าว บาดนี้ครับ รู้จักกันหรือเปล่า ไม่ครับ ไม่รู้ครับ แล้วมาของเขามาเปิดทำไมล่ะทีนี้ มันสืบได้ ไม่ต้องสืบยากหรอกครับ <laughs> เพราะมันรู้อยู่แล้ว เอาเสียงเขามาเปิดปั๊บแล้วมาบรรยาย แล้วรูปมึงเอามาขึ้นหน้าจอ มึงปิดหน้า แต่มันมีแวบๆ ไงครับทีนี้ นั่นไงครับ คือความโง่ของมึงไง แล้วนะครับ บัก 750 ก็ออกมาดิ้นแทน FC ครับ ไม่ต้องเป็นห่วงครับ ยกแน่นอนครับ ยกแน่นอนครับ มันมีเคสตัวอย่างมาแล้วครับ เชื่อผมนะครับนะ มันต้องเชื่อผมครับ ไม่เชื่อผมไม่ได้แล้วนะครับ <laughs> นะ เชื่อมึงหมดปี เชื่อมึงนี่เขาปลูกบ่พอนาเลยนั่นน่ะ นะ บ่ได้สิแตกข้าวดอกปีนี้นั่นน่ะ นะ โกหก FC ตัวเอง เพราะอะไรครับ เพื่อคอนเทนต์ <coughs> คดีตัวอย่างก็มีมาแล้ว เห็นไหมครับ จะฟ้องกลับนะฮะนะ จะฟ้องกลับครับนะ จะฟ้องกลับนะฮะนะ จะฟ้องกลับ <laughs> จะฟ้องกลับเขายังไงครับทีนี้ ไปจำนนด้วยอะไรครับ ด้วยคลิปวิดีโอ แต่ก็รู้อยู่แล้วว่าเขามีคลิป แต่อยากดันขึ้นไปครับ อยากได้ค่าวิชาชีพเด้ครับ คือว่าเนี่ยไง ยังขึ้นศาลอยู่ไหม นิทาน <laughs> นี่นะครับ ผมก็พาขึ้นศาลอยู่นะครับนะ เพราะไม่อยากให้จบในชั้นไกล่เกลี่ยไง นะ แต่เขาก็พูดอยู่แล้ว ผมรู้หมดแหละครับ ทุกเรื่องทุกอย่าง ว่ามันเป็นยังไง มันเกิดอะไรขึ้น ขนาด ผอ.ศาลไคฟงพูดวันนี้นี่ อันนี้ผมไม่รู้ครับ ผมไม่รู้ครับ ปฏิเสธเลยทีนี้ ผมไม่รู้ครับ เขาไม่ได้บอกผมครับ เอ้า มึงคือบ่ถามล่ะนะ สูบ่ได้เว้าสู่กันฟังติ บ่ ไม่ได้รู้อีโหน่อีเหน่เลยหรือยังไง มันไม่ใช่ครับพี่น้อง FC นะ พอเขาเปิดคลิปวิดีโอมาปั๊บ ว้ายครับพี่น้อง หงายหลังเลย ศาลได้ ออกมาโฆษณาจะฟ้องกลับ ทีนี้ฟ้องกลับได้แล้วบ่ เงียบกริบ อย่าให้เขาไลฟ์สดนะ อย่าให้เขาไลฟ์สด <laughs> อาย อายอีก มีการอาย <laughs> โอ้ บักห่ามึงนะครับเนาะ FC ก็หน้าโง่ครับพี่น้อง FC หน้าโง่แล้วไปเชื่อมันอีกครับ หน้าโง่ไปเชื่อมัน เห็นไหมครับ เรื่อง สค.1 เป็นยังไงครับ ออกมาพูดไหมครับ กูเอาออกมาให้เจ้าหน้าที่ดูเพราะอะไร กูรำคาญ FC ก็จะโง่ต่อไปไงครับ กูออกมาให้ดูแล้วเป็นยังไงครับ ทีนี้กูถามเลย ว่าหมาตัวไหนเป็นคนพูด ว่าจะมาร้องเรียนตรวจสอบเรื่องการซื้อขายป่าสงวน กูถามเลย คนละเรื่องครับ คนละเรื่องครับ อ้าว มันก็คอนเทนต์นี่หว่า ใช่ไหมครับ พวกมึงพูดเพื่อคอนเทนต์ ส้นตีน โกหก FC ตัวเอง มึงไม่ซื่อสัตย์ต่อมึงเองเลย มึงยังไม่ซื่อสัตย์ต่อ FC มึง โอ้ย ก็พอปานนั้นแหละครับ คนดูเท่าไหร่ครับ 100 200 หมดท่าแล้วครับ มันได้จักบาทแล้วบัดนี้ <laughs> ไม่มีใครเชื่อแล้วครับ ไม่มีใครเชื่อแล้ว เชื่อแล้วก็โง่แหละครับนะ โง่ไม่รู้จะดับเบิลโง่แล้วครับนะ เห็นไหมครับ ร่วงกี่คนแล้วครับ โดนสอยทีละคนละคนครับ สิ่งที่ออกมาพูดไงครับ ออกมาพูดแล้วทำไมครับ ออกมาพูดแล้วมันเข้าข้อทีนี้ ออกมาพูดแล้วมันเข้าข้อไงครับ เขาก็จัดแล้วครับ <laughs> เขาก็จัดให้สิครับ มันจะไปเหลือซากเลยครับ พี่น้อง FC นะ โอ้ย กี่ศพแล้วครับทีนี้ <laughs> ไม่ว่าจะเป็นบัก750กี่คดีมึง กี่คดี กี่คดีล่ะครับ เอารอรับหมายนะครับ ตอนนี้นะ เลขคดีก็ออกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว <laughs> แต่กูไม่พูดเยอะ เจ็บคอนะ เลขคดีออกเรียบร้อยแล้วครับ <laughs> แต่กูบ่เว้าหลายเด้ เจ็บคอ กูบ่บรรยายมันเยอะนะ สิแตกแซ่บอยู่บ่ปีใหม่นี่เนาะ เอา สิแตกมันแซ่บเด้อ จะฟ้าวตายก่อนเด้อ นะ อย่าเพิ่งตายก่อนนะ แล้วคดีอีกของใครอีก ของ จสร้อยอีกทีนี้ มึงตายเลยทีนี้ บันเทิงครับ เป็นกระบวนเลย เป็นกระบวนเลยครับ เป็นทีมเลยครับทีนี้ เพราะอะไรครับ คอนเทนต์เอามาจากกันครับ มันมีตัวเปิดไง มันมีตัวเปิดแล้วก็ตามคอนเทนต์กันแหละครับทีนี้ ตามเป็นสายครับ ปานหมดแล้วบัดนี้ครับ บ่จักว่าเขาสิเอาไฟลนเพิ่น <laughs> ไปเป็นสายแหละครับ ทีนี้ไม่รู้ว่ามันจะพาพวกมึงไปไหนไงนะ <coughs> วันนี้ก็ได้ยินข่าวว่าอะไรครับนะ ฮะ ได้ยินข่าวว่าจังไดวะ <laughs>